สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงาน 002172388 นะครับ หากใครกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดหากใครกำลังจะซื้อรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยากได้การตกแต่งที่สวยงามและเท่แบบนี้นะครับสามารถโทรสอบถามไว้ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับมาแต่ง พิเศษ แต่งออฟโรด wrap สติกเกอร์สีใหม่นะครับให้ลูกค้าได้ดูกันต้องบอกว่าคันนี้หล่อและเท่มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้ครับมีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับเชิญรับชมครับ รถที่เรานำมาแต่งให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็น Ford Ranger รุ่น XLS นะครับราคา 924,000 บาทนะครับ มีราคาพิเศษนะครับ 799,000 นะครับราคายังไม่รวมชุดแต่งนะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยเรียกว่าเท่มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากดูด้านบนครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ไฟสีดวงด้านบนก็คือไฟแก๊ปหลังคานะคันนี้ติดสไตล์ ออฟโรดนะครับแล้วก็ตัวสกู๊ปหน้านะครับสกู๊ปหน้าเนี่ย ทรงฟิต สกู๊ปฝากระโปรงนะครับทรงฟิต จะทำสีดำตัดกับสีแดงซาตินนะคันนี้นะครับทำการ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีแดงซาตินนะออกแดงแดงด้านนะครับตัวสติกเกอร์เนี่ยต้องบอกว่าบางมุมจะออกเป็นสีดำบางมุมจะออกเป็นสีแดงครับขึ้นอยู่กับแสงนะก็เรียกว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับกระจังหน้านะครับทรงแรปเตอร์นะครับ ติดฟอนต์ FORD นะครับสีดำตัดสีแดงนะครับไฟ LED 3 จุดนะครับตรงกระจังหน้านะครับมีสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาสีเหลืองแบบนี้หรือว่าจะเอาสีขาวนะครับ แล้วก็กันชนหน้าเหล็กนะครับเป็นกันชนหน้าเหล็กที่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ Outlander นะครับก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะใส่ในส่วนของกันแคร้งของ Outlander สีแดงนะครับแบบนี้นะก็เรียกว่าถ้าสายลุยสายโหดนะคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับสีดำด้านนะรับกับชุดของกันชนหน้าเหล็กนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ Ranger ติดแบบนี้นี่สังเกตไหมครับว่าพอมาดูมุมนี้นี่สีจะออกเป็นสีแดงนะครับแดงด้านด้านนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมแพนกล้องไปเห็นไหมมันจะออกสีเข้มขึ้นนะครับจะออกสีดำๆนิดนึงแดงดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันต่อนะครับ ล้อแม็กนะครับกับยางเปลี่ยนใหม่นะปกติล้อแม็กจะเป็นขอบ17คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ20นะครับ ทำสี ดำแดงนะครับแล้วก็ยางเป็นยางของดิเซนตินะครับยางเป็นยาง RT นะครับออกเทเรนก็ดอกยางจะใหญ่หน่อยนะครับก็เน้นสายลุยคันนี้ก็ทำการยก2นิ้วให้กับลูกค้าด้วยเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนิดนึงนะครับ นี่ด้านข้างก็ยังหล่อขนาดนี้เหมือนกันนะครับด้านข้างเนี่ยด้านบนนะครับติดในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะครับแล้วก็กันสาด4ชิ้นนะครับฟิล์มความเข้ม 80% นะครับมือเปิดนะครับใส่ในส่วนของเบ้ากำลังมือเปิดนะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ใส่กาบข้างของวิกเตอร์นะสีดำแบบนี้นะครับกันชนบันไดข้างนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะบันไดข้างเป็นบันไดข้างเหล็กของ Outlander นะครับนี่แบบนี้เลยนะ ปกติจะเป็นพลาสติกนะครับคันนี้ก็จะเน้นลุยนะเป็นบันไดข้างของ Outlander นะครับ ด้านหลังนะครับก็ยังมีติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ roll bar เหล็กของ Outlander คันนี้จะมีไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟเบรกด้านบนด้วยนะ ด้านหลังก็จะมีเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับติดข้อไฟท้ายนะครับ แล้วก็ข้อฝาท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวอักษร FORD สีดำตัดสีแดงนะครับอะคริลิก Ranger สีดำนะครับแล้วก็ยังมีเปลี่ยนในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะครับพร้อมกับหูลากแบบนี้เลย โอ้โหต้องบอกว่าคันนี้นะครับแต่งครบคันเลยนะถ้าเพื่อนๆนะครับหรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอยากจะได้แต่งรถแบบนี้นะ พร้อมออก ไปเลยนะครับออกจากศูนย์นะ ก็สามารถโทรสอบถามบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีนะครับ 0863232518 นะครับหรือ ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนี่สีเขาสวยมากๆเลยนะครับ ยังไงนะครับถ้าชอบนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้บอยด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ